ดีครับช่างแหวงเข้าครัว จะมา เฮ็ด วิธีหมกหนูใส่หยวกกล้วยครับ หนู ได้ นำลูกค้ามาให้เอามาให้ครับเพิ่นไปดักได้ ตัวนี้ก็ ใหญ่เติบครับผมหนูนาครับผมบ่เป็นหนูเลี้ยงครับ ขั้นตอนแรกก็ได้หยวกกล้วยมาแล้วครับผม เราก็ต้อง เอา ใยตัวนี้มันออกด้วยครับผมใยหยวกกล้วยตัวนี้ออกด้วยครับ เพราะว่ามันจะไป ค่า กลืนลงท้องจะบ่ดีปานใดครับ เอาออกครับลอกออกให้หมด ครับผม พยายามดึงออกให้หมดครับ มันจะ กินได้ กินได้ง่ายๆนะครับ ออกเลยครับเห็นไหมครับมันเป็นใย ก็แช่น้ำด้วยครับลอกออกแล้ว
แล้วประเดี๋ยวนี้ พี่ได้อาบน้ำให้แม่เราก่อนด้วยหรือไม่ล่ะ
ส่วนผสมก็มีหอมครับผม หอม2ถ้วยครับผม จะเป็นผักชีลาวแล้วก็หอมบัวครับผม แล้วก็ตะไคร้พริกป่นครับผม ลูกโดดครับผมลูกโดด ครับ แล้วก็หยวกกล้วยนี่2ถ้วยครับผมเพราะว่าหนูมันตัวใหญ่ ใส่2ถ้วยครับหยวกกล้วยเป็นหยวกกล้วยน้ำว้าเลยครับผม ถ้ามีปีก็ใส่ปีก็แซ่บคือกันครับ แต่ สู่โยมกินแต่หยวกมันอ่อนดีนะครับมันนุ่ม ครับผม เอาหยวกกล้วยไปตำเลยครับ เอาน้ำออกด้วยครับเด้อ หยวกกล้วย โขลกให้มันละเอียดเลยครับ ตำให้ละเอียด ให้มันมุนดีที่สุดครับผม จะได้เคี่ยวละเอียด จะได้เข้ากันกับ หนูครับผมหยวกกล้วย รสชาติจะอร่อย หลังจากนั้นก็นำไปล้างน้ำออกด้วยครับผม บ่ให้ปีมันดำบ่ให้หยวกกล้วยมันดำครับผม ไปล้างน้ำเลยครับ หลังจากนำหยวกกล้วยไปล้างน้ำแล้วก็กรองด้วย ตะแกรงครับผม ได้หยวกกล้วยที่สะอาดครับ ต่อไปนำหนูไปฟักเลยครับผม หนูใหญ่ครับหนูใหญ่ ครับผมหลังจากฟักเนื้อหมูแล้วได้หมูมาแล้วครับใส่เลยครับ ใส่เข้าไปกับหยวกเลย พริกครับผม ลูกโดด ใส่ลงไป มักเผ็ดใส่เผ็ดมักบ่เผ็ดก็ตามใจชอบครับ พริกแกง ครับผม หนึ่งครึ่งถ้วยครับ ตามด้วย เครื่องปรุงรสครับ ใส่2 ช้อนชาครับ
บ่พอ
มันหนูหลายก็ใส่เพิ่มอีกก็ได้ครับ
สี่ช้อน
3 4 ช้อนเลยครับ เกลือนี่ เอา ช้อนโต๊ะครับ
หลายโพดหลายโพดเด้
ครับผม พอมากครับ คนเข้ากันเลยครับ ใส่น้ำปลาร้าด้วยเด้อครับ น้ำปลาร้าใส่แซ่บ น้ำปลาร้าแซ่บ นัวครับ ครับผม คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่หอมเลยครับ หอมนี่ลงหมดเลยครับ ใส่เลย คนให้เข้ากัน หลังจาก คลุกเข้าหมูให้เข้ากันแล้วครับก็มาหมกกันเลยครับใบตองนี่ได้ ล้นเตาแก๊สได้แล้วครับ แล้วก็ ทำความสะอาดใส่ฝุ่นแล้วครับ เราก็เอาหมูลงเลยครับ เอาหนูลงเลยครับ <laughs> ใช่ครับ
เอมไม่คิดเลยนะคะว่าพี่มินจะไม่เป็นสุภาพบุรุษขนาดนี้
ครับผม ลูกโดด ใส่ลงไป2หน่วย
ขนาดเปลี่ยวมาในที่เปลี่ยว2 ต่อ 2ขนาดนี้มันสมควรแล้วเหรอคะ
ที่หมกก็พับเขาครับพับตองเขา
เกิน20แล้ว แล้วที่เนี่ยมันก็ไกลเกินกว่าคำว่าเปลี่ยวด้วย แต่ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่กัน2 ต่อ
ตองเอาเล ย
2มันก็ไม่สมควรอยู่ดีค่ะ แล้วที่เอมอ่ะอยู่กับนัทได้เลย ก็เอมไว้ใจได้ แล้วพี่ไว้ใจไม่ได้ พี่ดูเป็นคนมักง่ายเหรอเอม
ก็
อ๋อเข้าใจละ
ไม่ขัด
พี่เป็นผู้ชายที่แย่ไว้ใจไม่ได้ พี่มันไม่ดีเท่าคุณนัทนี่
เปล่า
แล้วที่เอมอ่ะเดินเข้ามาแทนคุณเบลอ่ะ
ยาว
พี่เชื่อเหรอว่าเอมไว้ใจพี่อ่ะ
ใหญ่ยาวเกินไป
คือเอมไม่ได้บอกว่าเอมไม่ไว้ใจ
ถ้าไว้ใจแล้วมาทำไม ว่าไง มาทำไม
ครับ ไก่ตาออกแล้วครับ ครับผม
แล้วพี่เอมอ่ะ
หมกเลย
เอมมาเที่ยวยกพี่ให้กับคุณเบลได้เลย
หมก
ทางนี้เอมจะยกพี่ให้ใครต่อใคร
หมกที่สองน้ำนัวใส่ด้วย
ว่าอย่าฟังที่พี่พูด ให้ดูที่พี่ทำ แต่ถ้าเอมยังไม่เข้าใจ
พอ
พี่ก็มีบางอย่างที่อยากจะทำมากกว่านั้น
ตัดตองเลยให้ขึ้น สวยงามครับ
โอเคแล้ว
อ้าวเสร็จแล้วครับผม หมกกันเลยได้ทั้งหมด10หมกครับ ไปเข้าเตาหมกเลยนำขึ้นกระทะเลย หมก ครับผมเสร็จแล้วครับ ครับผมขึ้นเตาแล้วครับ รอประมาณ20 นาทีถึง30ครับมาเบิ่งกันครับผม ครับผมหลังจาก30 นาทีผ่านไปแล้วครับ มาดูกันเลยครับ โอ้โหร้อน มาดูกันเลยหมกก่อนครับ
กล้องไหลตกนะ
ครับผมดูเลยครับโอ้โหน่ากินจังครับผมชิมหน่อยสิ น้ำด้วยนิดหนึ่ง อร่อยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่างแหวงด้วยนะครับผม ช่างแหวงเข้าครัวทำหมกหนูครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากวิดีโอไว้สักชุดหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ